เกิดมาไม่เคยทำกับกูแบบนี้ มันทำกับกูได้บักจอดโอ้ยไอ้เชียจอดมันอยู่ไหนจอดกูเรียกชื่อมึงยิ่งกูเรียกชื่อแม่กูอีกเออไปยังไงวะแม่งมีแต่หญ้าอ้าวจอดเวท I love Las Vegas. Really love. Oh, this uh, like the Rainbow Mountain. You see this?
Yeah, uh, Rainbow Mountain right there.
Yeah.
Yep.
And this a top already complete.
We're done.
Yeah, nice. Yeah. <laughs> โหดสัตว์นี่ที่เราปีนมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Zion Park นะครับ Zion Park มี refill น้ำให้ฟรีด้วยนะครับผม เติมน้ำฟรีน้ำกินนะครับ กินได้แบกขึ้นไป Zion Park นี่ตอนนี้เราจะไปเดินที่เอ่อจุด จุด hiking นะครับ เดินเดินเขา ชื่อว่าจุด Watchman นะครับ ความยากระดับ moderate นะครับ ไม่มากเท่าไหร่ มีเดินขึ้นผาซิกแซกนิดหน่อยโอ้ยเชี่ยโคตรสวย ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เอ็นขึ้นหน่อยออกแม่งไอ้เชี่ยเห็นหมดเลยครับตรงนี้ กว้างมากมุมกว้างมาก โอ้โห สวยมากเลย ตรงนี้แม่งเหวนะครับผม เนี่ย ไอ้เช็ดเคเหวอะโอ้โหโคตรสวย เช็ดเคสวยมากอะ Fuck
So we, we did that hike that day, and then we went to Zion the next day.
เหี้ยโคตรใหญ่
They've opened up at Sunset Point. We'll go see it. We'll go Queen's Garden. Uh, no, I don't think so.
Queen Garden อ๋อ ไอตัวนี้ เรียกว่า Queen Garden เนี่ย Queen Garden End of Trail นี่นะครับ Queen Garden โคตรสวยเลย เชี่ยไม่อยากกลับเลยอะอยากนั่งแช่นอนแช่อยู่ไม่มีเวลา สวยมากอะไอ้ต้นไม้ต้นไม้นี่มันมีเสียงแก๊กแก๊กเนี่ยอะไรไม่รู้นะไอ้เนี่ย <laughs> เป็นมันใบไม้ตรงนั้นเป็นสีขาวข้างล่าง ต้องดูเว้ยเนี่ย เนี่ย ข้างบนเป็นสีขาวอะข้างบนสีขาวข้างล่าง เริ่มมาสีเหลืองเริ่มมาสีแดงอะทุ่งเลยอะเชี่ยบ้าไปแล้ว
Yeah.
สวยสุดๆมากอะ Yeah. Thank you. ใหญ่มาก มันโคมันเขื่อนที่ใหญ่มากเลยนะ นี่เราอยู่ที่โมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งวัลเล่อะไรเนี่ยครับ สวยมาก มันเกิดจากหินที่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยแล้วเกิดการกัดกร่อน ที่นอนเรานะครับผม วันนี้นะครับนอนที่โมเมนตัลวัลเล่นะครับ
Steelers? Oh, you a Steelers fan? Yeah. I need to do it again this year. Um, which one do you want? Uh, oh, you just take it like that?
Yeah, you can get it in the bathroom, right?
Yeah, yeah.
ยิ่งใหญ่มาก
Yeah, take a picture of that, yeah. And also, uh, a couple, uh,
น่าปีนผามากเลยนะ แกรนด์แคนยอนนะครับผม โอเค เราไปละเพราะเรารีบเรามีเวลาน้อย
Nice horizontal rock. We were flat, but we were up a little bit to the south. And so the general consensus is
คนเดินทางมาหนึ่งล้านปี
that
แล้ว
coming from southern Arizona headed towards northern Arizona began eroding this landscape. And so we find evidence of old canyons. Um, some of them cut down into rocks of the Grand Canyon of today. Some of them were confined to those younger rocks that were deposited during the age of the dinosaurs on top. But we had
อะไรวะเนี่ย โอ้ มันให้เล็งเว้ยเนี่ย เล็งเลื่อนแล้วมันเล็งได้ปุ๊บ นี่ แล้วก็เล็ง แนวมากปุ๊บ ให้ดูอะไรพวกเนี้ยนะ ให้โฟกัสที่ เนี่ย Yes sorry เราก็เห็นชัดขึ้นนะ เราเดินมาเนี่ยอ้อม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 มาฟืบอ้อมอ้อมเลาะภูเขาสลับสลับขึ้นแมงบนอีก กูแล้วขี้เกียจเดินกลับเลย
Steady, I would be on that rock.
อื้อหือยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่โคตรเลย ฮัลโหล
Staircases, and there's that one big one.
Right here, you guys, we have a formation of a cow or bull's head. My bad. The face right here, oh, yeah. And then the edge of the rock is the horn. Her hair's going to the left, her face is on the right.
That way, yeah, I can see it straight away.
Under like um, tribal laws that we can't allow.
Oh, sorry.
Yeah, sure.
Right there's a lady in the way. See, that's her neck, her head, and her hair.
Oh.
หน้าผู้หญิงนะครับหน้าผู้หญิง
And then back this way, you guys, as we make our way. You guys know each other?
อันนี้เป็นร่องแอนเทอโลป แคนยอนนะครับ ร่องที่เราเดินขึ้นมา